ทำไมโลกของฉันถึงแห้งแล้งแบบนี้ ฉันเป็น snowman แต่ไม่มีหิมะสักเม็ด ตลกชะมัด
ไม่มีใครต้องการของพังๆหรอก ฉันคงต้องอยู่บนชั้นฝุ่นขมะนี้ตลอดไปสินะ
หิมะข้างในไม่มี งั้นพี่จะเติมหิมะข้างนอกให้เอง รับรองว่าสวยกว่าเดิมแน่นอน
ว้าว หิมะพวกนี้ไม่เหมือนใครเลย มันส่องแสงได้ด้วย ฉันกลายเป็นงานศิลปะไปแล้ว
ดูสิ
ฉันไม่ได้แค่มีหิมะ แต่ฉันสร้างท้องฟ้าจำลองให้ทุกคนได้ด้วย เจ๋งสุดๆ ไปเลย
เห็นไหมล่ะ ถึงข้างในจะว่างเปล่า แต่ถ้าเรามีดีไซน์ เราก็เท่ได้ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งท้อนะ ขอบคุณนะที่เห็นคุณค่าของฉัน เด็กดี ตอนกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ